สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ มาพบกับการตรวจสอบดวงชะตาของครึ่งเดือนหลัง เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์ คือดาวพุธ โคจรเข้าเรือนวินาศในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การที่ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนวินาศและเล็งไปยังดาวพระเกตุที่อยู่ในเรือนอริ ซึ่งหมายถึงอุปสรรคศัตรู ชาวกันควรระมัดระวังคำพูด การพูดจาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็น ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ ถ้าได้ไปในสถานที่ที่มีอาถรรพ์หรือสถานที่โบราณ ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าเรือนลาภะเล็งกับดาวพระเสาร์เจ้าเรือนปุตตะ ชาวกันจะมีโอกาสได้โชคลาภจากคนที่อ่อนกว่า หรือจากบุตรบริวาร ดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงิน ย้ายเข้าเรือนการงาน คนที่ทำงานอาชีพเกี่ยวกับดาวพระศุกร์ เช่นของสวยๆงามๆ เครื่องประดับ งานสายบันเทิง งานศิลปะ ธุรกิจอาหารงานบริการ หรือการเงินการลงทุน งานเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เหล่านี้จะส่งผลดีเป็นอย่างมาก ดาวพฤหัสเจ้าเรือนปัตตนิของชาวกัน เล็งลัคนามาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา ชาวกันจะได้รับอิทธิพลที่ดีจากดาวศุภเคราะห์ใหญ่อย่างดาวพฤหัสอย่างเต็มที่ ช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่บุญกุศลส่งผลถึงชาวกัน ดาวพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนพันธุ คือบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ยวดยานพาหนะ มีเกณฑ์จะได้รับผลดีกับสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือขาย จะมีเกณฑ์สำเร็จค่ะ อิทธิพลของดาวพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ คือคนรัก คู่ครอง เพศตรงข้าม ในช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งที่ส่งผลดีแบบนี้ ชาวกันมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจ โดยอาจจะมาจากการแนะนำจากเพื่อนฝูง หรือมาจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วพัฒนาความสัมพันธ์ให้เป็นคู่รัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักราบรื่นมั่นคง มีโอกาสร่วมงานสร้างอาชีพกับคนรักคู่ครอง ส่งเสริมกันดีในการหารายได้ หรือการสร้างเนื้อสร้างตัว สิ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวกัน ดาวเจ้าเรือนอริคือพระราหู โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะ กุมกับดาวพระอังคาร คือเจ้าเรือนสหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูง ให้ระวังปัญหาต่างๆที่มาจากเพื่อนฝูง หลีกเลี่ยงการมีหนี้สิน ทั้งจากการที่เราไปกู้ยืมเงินมา หรือให้คนอื่นกู้ยืมก็ตาม จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา และให้ระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บ รักษาสุขภาพให้ดี เพราะดาวพระอังคารยังเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วย สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิด สามารถส่งวันเดือนปีเกิดและสถานที่เกิด เข้ามาให้ทางทีมงานผูกลัคนาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้เกิดความแม่นยำในการตรวจสอบดวงชะตาของท่านค่ะ